สภาสบายดี่ไมเนาเดี๋ยวเพือนักต้นบักต้นเนี่ยบักต้นบ้านใครอ่ะข้อโ้โหโอ้โหแล้วก็ข่างั่วนีกเนี่ยขอาถั่วโอ้ัดเพียวได้เนี่ยพีงเนี่ยบได้ซอยได้เนี่ยแม่บ่เนี่ยบซอยเนียบซอยเมี่ยสซเมี่ยสซโอ้ตเียตัด ไรนี <mile> ้ไปเห็ดบอลอื่นหน่าใส่กันบอลไร

တို့ရအောင်လဲဘာလုပ်ရလဲဘာလုပ်ရလဲတို့ရအောင်လဲဒီမှာတို့ရအောင်လဲဒီမှာအချိန်မနှကျက်ပါနဲ့